Tira Mobile บริการมั่นใจช่วยใช้ telecom อย่างเคียงใจรีวิว
สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile นะ ช่วงนี้นะครับเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จะเข้ากลางปีแล้วนะ เราจะมารวบรวมมือถือนะครับ ที่งบประมาณนะไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เรียกได้ว่ามือถือเก่าๆ มือถือตกรุ่นนะครับ Android เวอร์ชันต่ำใช้ธนาคารไม่ได้ สามารถมาเปลี่ยนเป็นรุ่นพวกนี้ได้เลยนะครับ รับรองนะครับใช้ได้ครบแน่นอนเล่นโซเชียลทั่วไปนะครับ และก็แอปธนาคารได้นะ วันนี้จะคัดมา ห้า รุ่นนะครับ ห้า ยี่ห้อดังนะ ที่ราคาไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาท ก็ดูไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ แต่แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้านะ สามารถกดที่ลิงก์ Shopee ใต้คลิปไปเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางเลยนะ ทั้งคลิปสั้นและก็คลิปยาวนะครับ มาดูรุ่นแรกที่คัดมานะครับ ก็คือเจ้า Samsung Galaxy a ศูนย์ หก รองรับ สี่จี รุ่นที่ถูกที่สุดนะครับ แรม สี่ จิก หรือความจำ หกสิบสี่ จิกะไบต์นะครับ ราคาล่าสุดนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะ ในส่วนรุ่นแรม สี่ หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์นะครับ จะไม่ยกมาในคลิปนี้นะ เพราะว่าราคาอาจจะเกิน สามพันห้าร้อย บาทนะครับ มาดูสเปคคร่าวๆนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้นะ ก็คือขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นจอ พี แอล เอส แอล ซี ดี นะ สีสันคมชัดสวยงามนะครับ มาพร้อมกับชิปเซ็ตนะครับ MediaTek Helio จี แปดสิบห้า นะ หน่วยความจำนะครับ แรม สี่ จิก รอม หกสิบสี่ จิกะไบต์นะครับ มาดูสเปคกล้องถ่ายรูปนะครับ กล้องตัวหลักนะครับ ราคานี้นะ ให้มามากถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลย มีเลนส์ช่วยนะครับ เป็นเลนส์ depth อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ให้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซล มาดูจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ ก็คือ One ยู ไอ นะ ที่มี Auto Blocker นะครับ สำหรับบล็อกมิจฉาชีพต่างๆนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ มาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ เนื่องจาก Samsung ไม่แถมนะ หัวชาร์จนะครับ ไม่ได้ติดฟิล์ม ไม่ได้แถมเคสนะครับ การซื้อ A ศูนย์ หก นะครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ซื้อเคส ติดฟิล์มนะ แล้วก็ซื้อหัวชาร์จนะครับ มาดูรุ่นที่สองนะครับที่คัดมานะครับ ก็คือเจ้า Redmi A5 นะครับ เพิ่งเปิดตัวไปใหม่ๆเลย มาดูราคากันก่อนเลยนะครับ สเปคถูกที่สุดเลยนะครับ ก็คือรุ่นแรมสามนะ หน่วยความจำ หกสิบสี่ จิกะไบต์ ราคาเปิดตัวเพียงนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เรียกได้ว่าถูกมากๆเลยนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะ ดูสเปคต่อกันได้เลยนะครับ ส่วนอีกหน่วยความจำนะครับ รุ่นแรม สี่ จิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์นะครับ ราคาเปิดตัวเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็เรียกได้ว่างบ สามพัน ซื้อได้นะครับสำหรับ Redmi A ห้า ของแถมที่มากับกล่องนะครับค่อนข้างครบนะ สายหัว เคสใสนะครับ แล้วก็ฟิล์มนะครับแถมมานอกกล่อง ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพิ่มนะครับสำหรับ Redmi A ห้า นะครับ มาดูจุดเด่นกันเลยนะครับ หน้าจอนะครับ หกจุดแปดแปด นิ้วเลยนะครับ จอใหญ่นะ เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี เวอร์ชัน Android นะครับ เป็นเวอร์ชัน Android สิบห้า นะครับ ใช้ได้ยาวๆเลย ชิปเซ็ตนะครับ จะใช้เป็นตัว Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ Octa Core นะ กล้องด้านหลังนะครับ ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ช่วยหนึ่งเลนนะครับ เป็นเลนส์เล็กๆนะ ช่วยปรับโฟกัสต่างๆนะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ให้มามากถึง ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์เลยนะ ชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับสำหรับ Redmi A ห้า ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะครับ ราคาเปิดตัวมาถูกมากเลยนะ สำหรับเพื่อนๆที่มองหามือถือใหม่นะครับ ทดแทนมือถือเก่าที่ราคาประหยัดจริงๆนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง รุ่นต่อมาที่คัดมานะครับ เปิดตัวไปใหม่ๆเลยนะสำหรับเจ้า Vivo Y ศูนย์สี่ นะครับ ก็จะเป็นตัวแรม สี่ จิกนะครับ หน่วยความจำ หกสิบสี่ จิกะไบต์นะ ราคาเปิดตัวเพียงนะครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง มาดูสเปคจุดเด่นกันได้เลยนะครับสำหรับ Vivo Y ศูนย์สี่ นะ มาพร้อมกับหน้าจอนะครับ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้วนะ เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ระบบปฏิบัติการนะครับ ยังเป็น Android สิบสี่ อยู่นะครับ ครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบสี่ ซี พี ยู นะครับ จะใช้เป็นตัว Unisoc ที เจ็ดสองสองห้า นะครับ มาดูสเปคกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะ กล้องหลังตัวหลักนะครับ สิบสาม ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ช่วยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด ล้านพิกเซลนะ เป็นเลนส์ช่วยเล็กๆนะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ให้ความละเอียดมาที่ ห้า ล้านพิกเซล สำหรับแบตเตอรี่นะครับ ให้มามากถึง ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะ รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ สำหรับ Vivo Y ศูนย์สี่ ในส่วนของแถมภายในกล่องนะครับ รอบนี้นะทาง vivo จัดหัวชาร์จมาให้นะครับ สายเคสฟิล์มนะครับ ถือว่าค่อนข้างครบนะ ภายในกล่องซื้อไปพร้อมใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียสตางค์ซื้อเพิ่มนะ สำหรับ Vivo Y ศูนย์สี่ มาดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่คัดมานะครับ ก็คือเจ้า Infinix Smart เก้า นะ มาดูราคาล่าสุดของ Infinix Smart เก้า นะครับ ในรุ่นแรม สาม หน่วยความจำ หกสิบสี่ จิกะไบต์นะ ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ในส่วนอีกหน่วยความจำนะ รุ่นแรม สาม หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ถือว่าอยู่ในงบไม่เกิน สามพัน บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ มาดูสเปคกันบ้างนะครับสำหรับ Infinix Smart เก้า นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอนะครับ หกจุดเจ็ด นิ้วนะ เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ กล้องหน้าอยู่ใต้จอนะครับสำหรับรุ่นนี้ ในเรื่องระบบปฏิบัติการนะครับ รันมาพร้อมกับ Android สิบสี่ นะครับ ครอบทับด้วย เอ็กซ์ โอ เอส นะครับ เวอร์ชันสิบสี่ ซี พี ยู จะใช้เป็นตัว MediaTek Helio จี แปดสิบเอ็ด ก็อย่างว่านะครับหน่วยความจำนะครับ แรมให้มาแค่สามกิกะไบต์เท่านั้นเองนะ รอมนะครับ หกสิบสี่กิกะไบต์ และก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ มีให้เลือกนะครับ กล้องด้านหลังนะครับ ตัวหลักนะ สิบสาม ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ช่วยนะครับ เป็นเลนส์ Auxiliary Lens นะ และก็กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะ รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบ วัตต์ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ขายดีนะในท้องตลาดนะครับ รูปร่างหน้าตาต่างๆนะครับ มาดูอีกรุ่นนะครับที่ขายดีในท้องตลาดเลยนะครับ จากค่าย Oppo นะ ก็คือ OPPO a3x a3x จะมีการวางขายอยู่ สาม หน่วยความจำนะครับ วันนี้ครับจะคัดตัวที่ถูกที่สุด ราคาลดที่สุดนะครับ ก็คือรุ่นแรม สี่ จิก หน่วยความจำ หกสิบสี่ จิกะไบต์นะ มาดูราคาล่าสุดนะครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ราคาอาจจะมีบวกลบนะครับ บางร้านอาจจะขายถูกกว่านี้อีกนะ สั่งซื้อผ่าน Shopee นะครับ ลิงก์ใต้คลิปนะ มีส่วนลดอีกนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในงบประมาณนะครับสำหรับ a3x มาดูสเปคจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ หน้าจอนะ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี สำหรับรุ่นนี้นะครับ จะได้กล้องหน้าที่อยู่ใต้จอนะครับ เป็นจอเจาะรูนะ ชิปเซ็ตนะครับ จะใช้เป็นตัว Qualcomm Snapdragon หก เอส สี่ จี นะครับ Gen หนึ่ง อย่างว่านะครับ แรมนะครับ คัดมาคือแรม สี่ หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ สำหรับ a3x นะครับ วางจำหน่ายมาสักระยะหนึ่งนะ เปิดตัวมาพร้อมกับ Android สิบสี่ นะครับ ครอบทับด้วย Color โอ เอส สิบสี่ แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับ ก็คือ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะ รองรับชาร์จเร็วนะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์เลย ก็ถือว่าเป็นมือถือที่ชาร์จค่อนข้างเร็วนะครับ ในราคานี้นะ กล้องหลังนะครับ ให้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ช่วยเล็กหนึ่งเลนนะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจนะ ของแถมอุปกรณ์เสริมภายในกล่องนะครับ เคสใสนะครับ หัวชาร์จ สายชาร์จ ฟิล์มนะครับ ถือว่าไม่ต้องเสียเงินซื้อเพิ่มนะครับ a3x พร้อมใช้ได้เลย ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ มีสาระอะไรดีๆ จะมานำเสนออีก เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ